เรื่องที่หนึ่งเปลี่ยนสนามแข่งเป็นเส้นทางของตัวเอง บทนำ ในวันที่โลกเร่งรีบ เรามักเผลอหันไปมองชีวิตคนอื่น แล้วนำมาเทียบกับตัวเองอย่างไม่รู้ตัว ยิ่งมองก็ยิ่งกดดัน ยิ่งเทียบก็ยิ่งเหนื่อย แต่แท้จริงแล้วชีวิตไม่ใช่สนามแข่ง และเราไม่จำเป็นต้องชนะใครเพื่อมีความสุข เมื่อหยุดเปรียบเทียบ หัวใจจะเบาลงทันที เหมือนได้เดินบนเส้นทางที่ออกแบบเอง วันนี้เราจะเรียนรู้ว่า การเลิกแข่งกับคนอื่น คือการคืนเสรีภาพให้หัวใจอย่างแท้จริง เนื้อหาบทที่หนึ่งของเรื่อง หยุดมองข้างๆ เพื่อกลับมามองข้างใน เมื่อเรามัวแต่มองว่าคนอื่นไปไกลแค่ไหน เราจะมองไม่เห็นว่าในตัวเรามีอะไรดีอยู่บ้าง การมองข้างในคือการกลับมาฟังเสียงหัวใจ ฟังจังหวะของตัวเอง และฟังความต้องการที่แท้จริง เราไม่ได้เกิดมาเพื่อเดินเหมือนใคร แต่เพื่อเดินแบบที่เราเป็น การรู้จักตัวเองมากขึ้นทำให้เราเลิกเร่ง และเริ่มเดินอย่างสง่างามในแบบของเราเอง เนื้อหาบทที่สองของเรื่อง เส้นทางของแต่ละคนไม่เคยเท่ากัน ชีวิตของทุกคนมีเวลา จุดเริ่มต้น และความท้าทายต่างกัน ไม่มีใครช้าหรือเร็วกว่าใคร เพราะเราไม่ได้เดินเส้นเดียวกัน การเปรียบเทียบจึงเป็นเพียงภาพลวงตาที่ทำให้ใจหนักเกินจำเป็น เมื่อ